พระศาสดาตรัสไว้อย่างนี้ว่าดูก่อนภิกษุหลายสมัยใดต้นปริชัตตกพฤกษ์ แห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ มีใบเหลือง สมัยนั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ปริชัตตกพฤกษ์ใบเหลือง ไม่นานเท่าไหร่ก็จะผลัดใบใหม่ สมัยใด ต้นปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลัดใบใหม่ สมัยนั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ปริชัตตกพฤกษ์กำลังผลัดใบใหม่ ไม่นานเท่าไหร่ ก็จะผลิดอกออกใบ พอผลัดใบแล้วต่อไปมันจะผลิดอกออกใบ สมัยใดต้นปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลิดอกออกใบแล้ว สมัยนั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ปริชัตตกพฤกษ์ ผลิดอกออกใบแล้วไม่นานเท่าไหร่ก็จะเป็นดอกเป็นใบ สมัยใด ปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นดอกเป็นใบแล้ว สมัยนั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ปริชัตตกพฤกษ์เป็นดอกเป็นใบแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ก็จะเป็นดอกตูม สมัยใด ปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นดอกออกตูมแล้ว สมัยนั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ ปริชัตตกพฤกษ์ เป็นดอกออกตูมแล้วไม่นานเท่าไหร่ก็จะเริ่มแย้ม สมัยใดปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์เริ่มแย้มแล้ว พอมันแย้มมันจะบานแล้วถูกต้องไหม สมัยใดเนี่ยปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์แย้มแล้ว สมัยนั้น เทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจว่า เวลานี้ปริชัตตกพฤกษ์ เริ่มแย้มแล้ว ไม่นานเท่าไหร่ก็จะบานเต็มที่ สมัยใดปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์บานเต็มที่แล้ว สมัยนั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์พากันดีใจ เอิบอิ่มพรั่งพร้อม ด้วยกามคุณห้า บำรุงบำเรออยู่ตลอดระยะ5 เดือนทิพย์ณควงแห่งไม้ปริชัตตกพฤกษ์ ก็เมื่อปริชัตตกพฤกษ์บานเต็มที่แล้ว แผ่รัศมีไปได้50 โยชน์ ในบริเวณรอบๆจะส่งกลิ่นไปได้100โยชน์ตามลม อานุภาพของปริชัตตกพฤกษ์มีดังนี้ แม่คิดดูว่าต้นไม้ต้นนี้ ในเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยแผ่รัศมีไปได้50โยชน์กี่กิโลโยมแม่800กิโลเมตรใช่ไหม800กิโลเมตร ต้นไม้เนี่ยแผ่รัศมีไปได้800กิโลเมตรส่งกลิ่นหอมไปได้100โยชน์ 1,600 กิโลเมตรโยมแม่ สมมติจุดศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยไปทั่วประเทศไทยเลยแม่ หอมไปทั่วประเทศไทยเลยนะ ต้นเดียวเนี่ยหอมไปได้ทั่วประเทศไทยใช่ไหม และเทวดาชั้นดาวดึงส์เขาจะเสวยสุขอันเป็นทิพย์ตลอด5เดือนทิพย์5เดือนทิพย์เป็นกี่ปีมนุษย์เดี๋ยวไหม เทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยมีอายุขัย 1,000 ปีทิพย์100 ปีมนุษย์เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์ โดยราตรีนั้น30ราตรีเป็น1เดือน30คูณ100ก็เป็น 3,000 โดยราตรีนั้น30ราตรีเป็น1เดือนใช่ไหม แล้วก็เอา5เดือนคูณเข้าไปเป็นเท่าไหร่ 15,000 ปี มนุษย์
เดือน
ระยะ5เดือนทิพย์ที่เขาเสวยสุขนะโยมแม่ ในแต่ละปีของเขาอ่ะ เขาเสวย สุขอยู่ณควงไม้ปริชัตตกพฤกษ์เนี่ย สุขอันเป็นทิพย์ของเขาเนี่ย 15,000 ปี มนุษย์ใช่ไหม มนุษย์ตายไปแล้วมนุษย์เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เทวดาเขายังสุขอยู่เลยใช่ไหม เทวดาเขาก็เสวยสุขกันอยู่ โยมแม่นึกเห็นไหมทำไมเทวดาเขาตรัสรู้ช้า มันเสวยสุขอยู่ใช่ไหม มันสุขนานโยมแม่ ตั้ง 15,000 ปีต่อระยะ1ปีของเขาเนี่ยมัน ดอกไม้เนี่ยมันจะบาน ตลอด5เดือนโยมแม่ 15,000 ปี ของมนุษย์โยมแม่ นับจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานเพิ่งผ่านมา 2,500 ปี สมมติถ้าตอนเนี้ยมันกำลังบานอยู่โยมแม่ เทวดาเขาก็เพลินอยู่ตอนนี้โยมแม่ เสวยสุขอันเป็นทิพย์อยู่ตอนนี้โยมแม่ เทวดาเขาเลยตรัสรู้ช้ากว่ามนุษย์ไงโยมแม่ เพราะเขาเสวยสุขอันเป็นทิพย์อยู่ มีแต่สุขกับสุข ไม่มีทุกข์ในแม่ริ้วนะ โยมแม่เห็นต้นไม้ ถ้าโยมแม่ไปอยู่ชั้นดาวดึงส์เห็นต้นไม้มันใหญ่ขนาดนี้โยมแม่ เห็นไหม แล้วคิดดูว่า แต่ละวิมานมีต้นไม้ อย่างนี้ทุกวิมานเนี่ยโยมแม่ มันอัศจรรย์โยมแม่
ส่งกลิ่นหอมด้วย
กลิ่นดอกไม้หอมไปทั่วประเทศไทยหอมตลอด 15,000 ปีอย่างนี้โยมแม่ แล้วโยมแม่คิดดูว่าโยมแม่จะไปทุกข์กับอะไรโยมแม่ถูกต้องไหม
สุขส่วนเดียวเลย
สุขส่วนเดียวโยมแม่ นี่คือสุขของเทวดา
นึกอะไรก็สมความปรารถนาใช่ไหมคะ
นึกอะไรก็ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องโยมแม่
ก็เลยสุข
นึกอะไรก็ได้สมความปรารถนาโยมแม่ อยากได้วรรณะเช่นใดก็ได้วรรณะเช่นนั้น อยากได้เสียงเช่นใดก็ได้เสียงเช่นนั้นอยากได้ความสุขเช่นใดก็ได้ความสุขเช่นนั้นโยมแม่ ยิ่งเป็นอริยบุคคลยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยโยมแม่ รัศมีรุ่งเรืองร่วงเทวดาอื่นด้วยรัศมีและยศโยมแม่ นี่คือความสุขของเทวดาโยมแม่พระสดาอุปมาอย่างนี้คืออะไรโยมแม่ พระสดาว่าดูก่อนภิกษุหลายฉันนั้นเหมือนกันแล สมัยใดเนี่ยอริยสาวกคิดจะออกบวชเป็นบรรพชิต สมัยนั้นอริยสาวกเปรียบเหมือนปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์มีใบเหลือง เหมือนโยมแม่คิดจะมาประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระศาสดาโยมแม่ โยมแม่ก็เป็นต้นปริชัตตกพฤกษ์ที่มีใบเหลืองโยมแม่
มีใบเหลือง
เราแค่คิดนะแม่คิดจะมาประพฤติพรหมจรรย์ใบเหลืองแล้ว ในการต่อมาพระศาสดาบอกสมัยใด อริยสาวกปรงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาพัดออกบวชเป็นบรรพชิต สมัยนั้นอริยสาวกเปรียบเหมือนปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลัดใบใหม่ ตอนนี้โยมแม่ผลัดใบหรือยัง อันนี้คือเริ่มมาประพฤติพรหมจรรย์แล้วเราแม่ ผลัดใบแล้วถูกต้องไหม แต่ก่อนเราเนี่ยบริโภคกามอย่างเดียวเลยถูกต้องไหมเดี๋ยวนี้เรามาเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์กำลังผลัดใบโยมแม่ กำลังผลัดใบเป็นต้นปริชัตตกพฤกษ์ที่กำลังผลัดใบ สมัยใดอริยสาวกสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปิติสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ สมัยนั้นอริยสาวกเปรียบเหมือนปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ ผลิดอกออกใบ สำเร็จฌานหนึ่ง ผลิดอกออกใบ สมัยใดอริยสาวกบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารเพราะวิตกวิจารสงบไปมีปิติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ สมัยนั้นอริยสาวกเปรียบเหมือนปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ เป็นดอกเป็นใบ สมัยใดอริยสาวกมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายเพราะปิติสิ้นไป บรรลุตติยฌานที่พระเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข สมัยนั้นอริยสาวกเปรียบเหมือนปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ เป็นดอกตูม สมัยใด อริยสาวกบรรลุจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ สมัยนั้นอริยสาวก เปรียบเหมือนปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์เริ่มแย้ม สำเร็จฌานสี่เนี่ยเริ่มแย้มแล้ว สมัยใดอริยสาวกทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ สมัยนั้นอริยสาวกเปรียบเหมือนปริชัตตกพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์บานเต็มที่แล้ว บานเต็มที่เนี่ยเป็นพระอรหันต์เลยนะโยมแม่ ต้นปริชัตตกพฤกษ์เนี่ยบานเต็มที่เนี่ยเป็นพระอรหันต์เลยโยมแม่ ของเราผัดใบใหม่แล้วนะโยมแม่นะ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะบานเต็มที่โยมแม่ ต่อไปมันก็จะบานเต็มที่ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆโยมแม่ เมื่อสิ้นอาสวะแล้วเนี่ย สมัยนั้น ภูมิเทวดา ย่อมประกาศให้ได้ยินว่า ท่านรูปนี้มีชื่ออย่างนี้ เป็นสัตธิวหาริกของท่านชื่อนี้ออกจากบ้านหรือนิคมชื่อโน้นบวชเป็นบรรพชิตกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ เทวดาชั้นจาตุมมหาราช ฟังเสียงแห่งภูมิเทวดาแล้ว ย่อมประกาศให้ได้ยินต่อไป เทวดาชั้นจาตุมมหาราชฟังเสียงแห่งภูมิเทวดา เทวดาชั้นดาวดึงส์ก็ฟังเสียงของเทวดาชั้นจาตุมมหาราช เทวดาชั้นยามาก็ฟังเสียงของเทวดาชั้นดาวดึงส์ เทวดาชั้นดุสิตก็ฟังเสียงของเทวดาชั้น ยามา เทวดาชั้นนิมมานรดีก็ฟังเสียงของเทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวดีก็ฟังเสียงของเทวดาชั้นนิมมานรดี เทวดาชั้นพรหม ก็ฟังเสียง แห่งเทวดาชั้น
ปริ
ปรนิมมิตวสวดีแล้วย่อมประกาศให้ได้ยินว่า ท่านรูปนี้มีชื่ออย่างนี้ เป็นสัตธิวหาริกของท่านชื่อนี้ออกจากบ้านหรือนิคมชื่อโน้นกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ โดยเหตุนี้เสียงก็บรรลือไปตลอดพรหมโลกชั่วขณะนั้นชั่วครู่หนึ่งนั้น อานุภาพของพระขีณาสพคือพระอรหันต์เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวแม่มาประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ย ครั้งแรกที่คิด จะมาประพฤติพรหมจรรย์เทวดาเขาก็สรรเสริญแล้วนะโยมแม่เปรียบเทียบกันมักบวชพระศาสดาบอกว่า คิดจะปลงผมและหนวดเนี่ย เทวดาเขาสรรเสริญแล้ว พอออกบวชแล้ว ประพฤติพรหมจรรย์เจริญโพธิปักขิยธรรมอยู่เทวดาเขาก็แซ่สองสรรเสริญกันเลยว่ากำลังทำสงครามกับมารอยู่ แต่เมื่อใด ชนะสงคราม เทวดาเขาก็จะสรรเสริญว่า ท่านพิชิตมารได้แล้วชนะสงครามแล้ว วันนั้นเขาจะลงมาหา มากราบเธอพระศาสดาบอก มานอบน้อมต่อเธอว่าท่านบุรุษอาชาไนยท่านบุรุษผู้สูงสุดข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่ท่าน เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายเนี่ย ไม่รู้ธรรมที่ท่านอาศัยแล้วเพ่งของท่าน เขาไม่รู้ว่าเราเนี่ย ทำการเพ่งยังไงถึงได้สิ้นอาสวะในที่ทำได้ เพราะเขาไม่อาจทำได้ เทวดาเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมใน ที่ทำอย่างมนุษย์ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นอรหันต์ทันทีเลยอย่างมนุษย์เนี่ยไม่ได้ใช่ไหม เขาก็เลยนอบน้อมมนุษย์ที่ประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระศาสดาจนเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ยใช่ไหม นี่คือเปรียบเทียบให้พวกเราเห็นการมาประพฤติพรหมจรรย์ ของพวกเราเนี่ยทำไมเทวดาเขาจึงสรรเสริญทำไม โยมแม่เห็นไหมว่าธรรมของมนุษย์กับเทวดามันเกี่ยวข้องกัน มันส่งเสริมเกื้อหนุนกัน พระศาสดาว่าถ้าเราเนี่ยปฏิบัติตัวอย่างเนี้ยชื่อว่าปฏิบัติตัวเสมอเทวดา เป็นคนเช่นเทวดาเลยเธอมีศีลมีกระทำเนี่ยเธอเป็นคนเช่นเทวดา เทวดาเขาก็เคารพสรรเสริญ เขาถึงชอบใจเวลามีคนมาประพฤติพรหมจรรย์มารักษาอุโบสถไงใช่ไหม เพราะกายทิพย์ของเขาจะเต็มบริบูรณ์ อสุรกายของเขาจะเสื่อมไปใช่ไหม กายของเทวดาจะงามใช่ไหมเพราะศีลธรรมของมนุษย์